สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะ ช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์กิ๊กแนะนำช่องก่อนนะคะ ช่องนี้นะคะกิ๊กเป็นเจ้าของช่องนะคะ ตั้งใจทำเพื่อสรุปเนื้อหานะคะ เกี่ยวข้องกับการทำประกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดการทำประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกัน ลดหย่อนภาษี ประกันบำนาญนะคะ ประกันอุบัติเหตุ ประกันควบการลงทุนหรือที่เรียกว่า Unit Link นะคะ ก็มีสรุปให้ทั้งหมดในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือนช่องนี้ได้ค่ะ โดยสามารถศึกษารายละเอียดในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ใน playlist ต่างๆ ได้นะคะ แล้วก็หากสนใจแผนประกันใดก็ตามนำแผนประกันนั้นไปพูดคุยกับตัวแทนได้ค่ะ หรือว่าหากท่านใดยังไม่มีตัวแทนดูแล และต้องการให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลเพื่อให้คำปรึกษานะคะ หรือขอรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ค่ะ @ประกัน-ลาเวนเดอร์นะคะ หรือว่าสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นให้ด้านข้างนี้เลยค่ะ กิ๊กแนะนำตัวเองค่ะ นางสาวภาริตานุ้ยแดงค่ะ เป็นเจ้าของช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้ค่ะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ กิ๊กทำเป็นคลิปอธิบายแผนประกันสุขภาพค่ะ อีกหนึ่งแผนซึ่งเรียกว่าเป็นแผน VIP ของทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ นั่นก็คือแผน Elite Health Plus ค่ะ เป็นแผนประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะคะ ซึ่งนะคะแผน Elite Health Plus นี้เป็นแผนเหมาจ่ายนะคะ มีทั้งหมด 4 แผนความคุ้มครองนะคะ ให้คุณเลือกนะคะ พร้อมกับคุณสามารถเลือกอาณาเขตบริเวณความคุ้มครองได้ค่ะ ก็คืออย่างเช่นคุณสามารถเลือกเฉพาะคุ้มครองในประเทศไทย หรือว่าเลือกคุ้มครองทั่วโลกเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ กิ๊กแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ที่สนใจอยากทำประกันสุขภาพและไม่เคยทำประกันสุขภาพมาก่อนนะคะ และเกิดให้ความสนใจอยากจะทำประกันสุขภาพแผนเหมาจ่ายที่ได้รับความคุ้มครองค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะ แผน Elite Health Plus ในวันนี้นะคะ กิ๊กจะยกตัวอย่างให้ด้วยนะคะว่าการจัดแผนประกันสุขภาพเบื้องต้นต้องทำยังไงบ้าง เลือกแผนประกันสุขภาพยังไงให้ตอบโจทย์ของคุณมากที่สุดนะคะ เบื้องต้นเลยนะคะ หากคุณต้องการทำเป็นประกันสุขภาพนะคะกิ๊กอธิบายเบื้องต้นย้อนไปนิดนึงค่ะ คุณต้องมีสัญญาหลักในที่นี้สัญญาหลักนั่นก็เรียกว่าสัญญาประกันชีวิตนะคะ ส่วนสัญญาสุขภาพเรียกว่าสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ที่คุณสามารถซื้อเพิ่มเข้าไปได้ ในตัวสัญญาเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ กิ๊กก็จะเน้นไปทางแผน Elite Health Plus นะคะ ซึ่งเป็นแผนประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะคะ คุ้มครองกรณีคุณ admit เป็นผู้ป่วยใน รายละเอียดของแผนนี้นั่นก็คือเวลาคุณไป admit เป็นผู้ป่วยในนะคะ เมื่อแพทย์สั่งให้เข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในแล้วนะคะ ประกันแผนนี้จะให้ความคุ้มครองนะคะ ในรายละเอียดต่างๆ ในการรักษาเดี๋ยวรายละเอียดว่าคุ้มครองอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะค่อยๆอธิบาย กิ๊กอธิบาย concept ก่อนนะคะ โดยนะคะถ้าคุณทำแผนประกันสุขภาพ Elite Health Plus แผนนี้ค่ะ วันนี้กิ๊กยกตัวอย่างเป็นแผนที่1นะคะ วงเงินความคุ้มครองก็คือ 20 ล้านบาทต่อปี ส่วนค่าห้องค่ะ เวลาหลายๆท่านนะคะ จะมักสงสัยว่าเวลาทำประกันสุขภาพนะคะ ตัวแทนมักจะถามว่าคุณต้องการค่าห้องเท่าไหร่ดูแผนเท่าไหร่นะคะ แผน Elite Health Plus แผนนี้ค่ะ เป็นแผนที่ 1 ของ Elite Health Plus นะคะ คุ้มครองค่ารักษา 20 ล้านบาทต่อปี ส่วนค่าห้องค่าอาหารค่าบริการในโรงพยาบาลนะคะ ให้อยู่ที่วันละ 10,000 บาทนะคะ หรือว่าเป็นราคาห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ ขึ้นอยู่กันว่านะคะ ค่าไหนจะมากกว่าบริษัทประกันนะคะ เราจ่ายค่านั้นให้นะคะ เราเปรียบเทียบค่าห้องนะคะ ระหว่างค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลนั้นๆที่คุณ admit นะคะ กับ 10,000 บาทนะคะ ค่าไหนมากกว่านะคะ บริษัทประกันให้ความคุ้มครองค่านั้นค่ะ คอนเซปต์ในการทำประกันสุขภาพแผนนี้นั่นก็คือเวลาคุณ admit ไปนะคะ แล้วคุณแจ้งทางโรงพยาบาลว่าคุณมีแผนประกันสุขภาพ Elite Health Plus วงเงิน 20 ล้าน ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเช็คก่อนว่าคุณมีวงเงินตามนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ บริษัทประกันก็จะประสานงานกับทางโรงพยาบาลเพื่อใช้สิทธิ์ต่อไปนะคะ และสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะกิ๊กอธิบายนะคะ และยกตัวอย่างนะคะ case study ในวันนี้เป็นเพศชายอายุ 48 ปีค่ะ เนื่องจากนะคะบางท่านนะคะในช่วงที่อาจจะอายุ 20 ต้นๆ 30 ต้นๆนะคะยังไม่เคยมีประกันมาก่อนนะคะ บางท่านอาจจะมีประกันกลุ่มมาก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เพิ่งจะให้ความสนใจที่จะสนใจทำประกันสุขภาพนะคะ เคสในวันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเพศชายอายุ 48 ปี ในการเริ่มต้นทำประกันสุขภาพแผน Elite Health Plus 20 ล้านเป็นครั้งแรกนะคะ แผนนี้กิ๊กอธิบายก่อนค่ะว่ารายละเอียดความคุ้มครองเป็นอย่างไรบ้างสำหรับความคุ้มครองแผน Elite Health Plus 20 ล้านคุ้มครองในประเทศไทยแผนนี้นะคะ รายละเอียดความคุ้มครองจะมีทั้งหมด 13 หมวดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยๆดูรายละเอียดไปพร้อมๆกับกิ๊กเลยนะคะ หมวดที่ 1 ค่ะ หมวดที่ 1 เมื่อคุณ admit เป็นผู้ป่วยในนะคะ หมวดค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการในโรงพยาบาลนะคะ ตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะคะ แผนนี้คุ้มครองให้เท่ากับ 10,000 บาทต่อวัน หรือเทียบเท่าห้องเดี่ยวมาตรฐานของแต่ละโรงพยาบาลนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าค่าไหนจะมากกว่า บริษัทคุ้มครองให้ค่าที่มากกว่า ยกตัวอย่างนะคะ หากคุณ admit โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ข้อมูลปัจจุบันนะคะ ณ พฤศจิกายน 67 นี้นะคะ ค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะอยู่ที่วันละ 14,700 บาท ซึ่งรวมค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการในโรงพยาบาลนะคะ อยู่ที่วันละ 14,700 บาทนะคะ และด้วยหากคุณมีแผน Elite Health Plus แผนนี้ค่ะ ค่าห้องนะคะก็จะได้ค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานราคานี้เลยค่ะ เพราะว่าเราเอาค่าห้องเดี่ยวมาตรฐาน 14,700 บาท ไปเปรียบเทียบกับ 10,000 บาทนะคะ ซึ่งเป็นค่าห้องของแผนนี้นะคะ ซึ่ง 14,700 บาท ค่าห้องเดี่ยวมันมากกว่านะคะ ก็บริษัทก็จะคุ้มครองเป็นค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ให้นั่นเองค่ะ คุณสามารถใช้สิทธิ์ห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ ในขณะที่หากคุณต้อง รับการรักษาในห้อง ICU นะคะ ค่าห้อง ICU ก็จะเป็นห้องตามจริงค่ะ ส่วนหมวดที่ 2 นะคะ หมวดที่ 2 จะเป็นค่าบริการทางการแพทย์ต่างๆ หรือว่าค่ารักษาพยาบาลนะคะ จะจ่ายให้ตามวงเงินจริงค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมี ตัวค่ายากลับบ้านนะคะ หรือว่าค่าเวชภัณฑ์1นะคะ กรณีกลับบ้านนะคะ ตรงนี้มีวงเงินอยู่ที่สูงสุด 30 วันไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ หมวดที่ 3 ค่ะ ค่าประกอบวิชาชีพแพทย์นะคะ หรือว่าค่าแพทย์นั่นเองที่เราเรียกกันนะคะ วงเงินตัวนี้ไม่จำกัดค่ะ จ่ายให้ตามจริงค่ะ และสำหรับหมวดที่ 4 นะคะ คือค่ารักษาพยาบาลเมื่อต้องเข้ารับการผ่าตัดนะคะ จะรวมทั้งค่าห้องผ่าตัดนะคะ ค่าแพทย์ผ่าตัดนะคะ ค่ายาในห้องผ่าตัดนะคะ ค่าวิสัญญีแพทย์เป็นต้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการได้รับการผ่าตัดดังนี้นะคะ ก็จะจ่ายให้ตามจริงค่ะ โน้ตไว้นิดนึงค่ะ กรณีที่คุณเข้ารับการผ่าตัดต้องเปลี่ยนอวัยวะนะคะ จะสามารถเปลี่ยนได้ 1 ครั้งตลอดชีวิตค่ะ หมวดที่ 5 ก็คือความคุ้มครองหากคุณต้องเข้ารับการผ่าตัดแบบไม่ต้อง admit นะคะ ซึ่งเรียกว่า day surgery ค่ะ แผนนี้ก็จ่ายให้ตามจริงค่ะ และในหมวดที่ 6 ค่ะ ในหมวดที่ 6 จะกล่าวถึงค่ารักษาค่าตรวจวินิจฉัยก่อนที่คุณ admit และหลังจากที่คุณ admit แล้วนะคะ ช่วงก่อน admit 30 วัน และหลังจาก admit 30 วันนะคะ ถ้ามีการตรวจก่อนด้วยโรคเดียวกันแล้วต้อง admit นะคะ ก็ได้รับความคุ้มครองด้วยนะคะ ตามจริงคือก่อน admit 30 วัน และหลังจากที่คุณ admit นะคะ หากคุณมีการ follow up อะค่ะ ภายใน 30 วันนะคะ ก็จะได้รับความคุ้มครองด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะไม่รวมค่าแพทย์วินิจฉัยนะคะ ก็จะจ่ายให้ตามจริงค่ะ กรณีเป็นค่าใช้จ่ายก่อน admit และหลัง admit นะคะ ให้ลูกค้าสำรองจ่ายและเอามาเบิกเคลมภายหลังค่ะ หมวดที่ 7 ค่ะ เป็นอุบัติเหตุภายใน 24 ชั่วโมง ก็คุ้มครองตามค่าใช้จ่ายจริงค่ะ ที่ 8 เวชศาสตร์ฟื้นฟู แผนนี้คุ้มครองตามค่าใช้จ่ายจริงค่ะ และหมวดที่ 9 หมวดที่ 10 หมวดที่ 11 นะคะ เป็นหมวดที่ค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆนะคะ ซึ่งหมวดที่ 9 10 11 จะเป็นแผนที่แตกต่างกับแผนความคุ้มครอง D Health Plus ที่กิ๊กเคยสรุปไปแล้ว เนื่องจากแผน D Health Plus จะไม่คุ้มครองในหมวดที่ 9 10 11 นี้นะคะ แต่แผน Elite Health Plus ในวันนี้จะให้ความคุ้มครองหมวดที่ 9 10 11 ด้วยนะคะ จุดเด่นของหมวดที่ 9 10 11 นั่นก็คือการรักษาโรคไตวายเรื้อรัง และการรักษาโรคมะเร็งนะคะ อย่างเช่นในหมวดที่ 9 นะคะ ก็จะกล่าวถึงการบำบัดรักษาโรคฟอกไตก็จะรักษาให้ตามจริงนะคะ ตามค่าใช้จ่ายจริงนะคะ
ในหมวดที่
และในหมวดที่ 10 นะคะ จะกล่าวถึงการรักษาโรคเนื้องอกนะคะ หรือว่าโรคมะเร็งนะคะ ด้วยวิธีรังสีรักษาแล้วก็เวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ และในหมวดที่ 11 จะกล่าวถึงการรักษามะเร็งด้วยเคมีบำบัด แล้วก็ Targeted Therapy ค่ะ 9 10 11 ก็พูดรวมๆก็คือจ่ายค่ารักษาให้ตามจริงนะคะ และในหมวดที่ 12 ค่ะ นั่นก็คือกรณีต้องเรียกรถฉุกเฉิน ก็เป็นค่าใช้จ่ายตามจริงค่ะ และหมวดที่ 13 ก็คือกรณีที่ต้องผ่าตัดเล็กก็จ่ายให้เป็นค่าใช้จ่ายตามจริงค่ะ เหมาจ่ายทั้งหมดนะคะ ต่อปีก็คือ 20 ล้านบาทต่อปีค่ะสำหรับแผน Elite Health Plus นะคะ แผนที่ 1 วงเงินความคุ้มครอง 20 ล้านต่อปีแผนนี้ค่ะ
นะคะ
และสำหรับแผน Elite Health Plus แผนนี้ค่ะ จะมีระยะเวลารอคอยนะคะ หรือที่เรียกว่า waiting period นะคะ โรคทั่วไปคือ 30 วัน และก็มีอีก 8 โรคนะคะ ซึ่งได้แก่โรคดังต่อไปนี้ค่ะ จะมีระยะเวลารอคอย 120 วันนะคะนับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์มีผลอนุมัตินั่นเองค่ะ และสำหรับคำถามก่อนทำประกันสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นคำถามตามใบคำขอประกันนะคะ ก็จะถาม ประวัติสุขภาพนะคะ หรือว่าประวัติการรักษาต่างๆ ค่ะ ลูกค้าก็สามารถแถลงข้อเท็จจริงนะคะ มากับตัวแทนมากับกิ๊กนะคะ กิ๊กก็จะกรอกข้อมูลในใบคำขอเพื่อให้ทางฝ่ายพิจารณาค่ะ เพิ่มเติม หากบริษัทพิจารณาเพิ่มเติมขอประวัติเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็คุณสามารถยื่นประวัติเพิ่มเติมเพื่อให้บริษัทพิจารณาได้นะคะ กรณีที่คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีประวัติการรักษาใด ๆนะคะ การรับประกันก็จะผ่านไปได้โดยง่ายค่ะ แต่หากคุณมีประวัติการรักษาหรือว่ามีโรคประจำตัวใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เป็นก่อนมาทำประกันนะคะ บริษัทประกันอาจจะพิจารณาและอาจจะมีข้อยกเว้นเสนอให้คุณพิจารณาก่อนนะคะ ว่าคุณจะโอเคกับผลการพิจารณาของบริษัทประกันหรือไม่ค่ะ นี่เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนะคะ ในการทำแผนประกันสุขภาพนั่นเองค่ะ นะคะกิ๊กสรุปเบี้ยประกันเป็นตัวอย่างให้พิจารณานะคะ พร้อมกับแผนประกันสุขภาพอื่น ๆ ที่คุณสามารถทำเพิ่มเติมไปได้ค่ะ เคสนี้นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายอายุ 48 ปีนะคะ แผน Elite Health Plus แผนที่ 1 วงเงิน 20 ล้านบาทคุ้มครองภายในประเทศไทยนะคะ เบี้ยประกันตกอยู่ที่ปีละ 54,743 บาทค่ะสำหรับแผนประกัน Elite Health Plus 20 ล้าน แผนที่ 1 นะคะ คุ้มครองในประเทศไทยนะคะ อัตราเบี้ยประกันของ Elite Health Plus นะคะ จะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ และให้ความคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปีนั่นเองค่ะ กิ๊กยกตัวอย่างให้นะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ เกิดสงสัยว่าเบี้ยประกันในอนาคตจะสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม วันนี้กิ๊กมีเบี้ยประกันในอนาคตมาฝากค่ะ คุณทำปีแรกตอนอายุ 48 ปี อย่างที่บอกไปเบี้ยประกัน Elite Health Plus 20 ล้านนี้นะคะ ตกอยู่ที่ปีละ 54,743 บาท ยกตัวอย่างต่อมาคือตอนอายุ 60 ปีนะคะ เคสเดียวกันเพศชายอายุ 60 ปี เบี้ยประกัน Elite Health Plus แผนนี้นะคะ จะปรับเพิ่มเป็นปีละ 87,498 บาทนะคะ และตอน 70 ปี เบี้ยประกันจะเป็นปีละ 154,462 บาท ตอนอายุ 80 ปี เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละ 266,628 บาท อายุต่อมาในช่วงที่อายุ 90 ปีนะคะ เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละ 383,061 บาท นี่เป็นตัวอย่างเบี้ยประกันในอนาคตนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ แผน Elite Health Plus ที่ทำแผนในวันนี้นั่นก็คือความคุ้มครอง 20 ล้านบาทต่อปี เบี้ยประกันปรับเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะสำหรับแผน Elite Health Plus ในวันนี้ค่ะ และอย่างที่กิ๊กแจ้งไปตอนต้นค่ะ เคสนี้นะคะเป็นเพศชายอายุ 48 ปี อธิบายไปแล้วว่า Elite Health Plus เป็นแผนประกันสุขภาพที่ลูกค้าต้องการนะคะ รายละเอียดความคุ้มครองทั้ง 13 หมวดนะคะ แล้วก็เบี้ยประกันในปัจจุบันตอนอายุ 48 ปีนี้ และตัวอย่างเบี้ยประกันในอนาคตเพื่อให้คุณพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเตรียมเบี้ยประกันสำหรับการชำระในอนาคตไว้นั่นเองค่ะและเรามาดูสัญญาหลักกันค่ะ สัญญาหลักในวันนี้นะคะ กิ๊กนำเสนอเป็นแผนเมืองไทย Smart Protection 99/20 นะคะ แผนนี้จะให้ความคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปี เพราะจะได้เท่ากับความคุ้มครองกับแผน Elite Health Plus นะคะ ที่ให้รับความคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปีเหมือนกันนะคะ บางท่านยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำประกันชีวิตสัญญาหลักให้คุ้มครองถึงอายุ 99 ปี เพราะหากคุณทำสัญญาหลักสั้นๆเพียงแค่ 10 ปีหรือ 20 ปีนะคะ สัญญาหลักจบลง สัญญาสุขภาพก็จะจบลงพร้อมกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้คุณขาดความคุ้มครองสุขภาพอย่างต่อเนื่อง กิ๊กจึงแนะนำให้คุณทำแผนประกันสุขภาพที่คุ้มครองไปตลอดชีพ นั่นก็คือแผนเมืองไทย Smart Protection 99/20 นะคะ แผนในวันนี้ค่ะกิ๊กยกตัวอย่างทุนประกันนะคะ เป็นทุนประกันเริ่มต้นนะคะ ทุนประกันชีวิตหมายความว่าเป็นวงเงินความคุ้มครองกรณีผู้ทำประกันหรือว่าผู้เอาประกันต้องจากไปก่อนหรือว่าเสียชีวิตนะคะ เป็นทุนชีวิตที่ส่งต่อให้แก่ผู้รับผลประโยชน์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างในวันนี้กิ๊กทำทุนประกันเริ่มต้นเป็นตัวอย่างนั่นก็คือ 200,000 บาทนะคะ ของเพศชายอายุ 48 ปีนะคะ ถ้าทำทุนประกัน 200,000 บาท เบี้ยประกันสัญญาหลักตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ปีละ 7,080 บาท ชำระเบี้ยประกัน 20 ปีค่ะ และตั้งแต่ปีที่ 21 เป็นต้นไปก็ให้คุณชำระเฉพาะในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมหรือที่เรียกว่าเบี้ยประกันสุขภาพนั่นเอง เบี้ยประกันในส่วนสัญญาหลักนี้จะเป็นเบี้ยประกันคงที่ทั้ง 20 ปีที่คุณต้องชำระเบี้ยประกันค่ะ และนะคะในเคสนี้ค่ะ คุณต้องการทำทุนประกันเพิ่มขึ้นมาเป็นความคุ้มครองที่ 5 ล้านบาท กิ๊กทำแผน 5 ล้านบาทมาด้วยค่ะ ถ้าทุนประกันที่ 5 ล้านบาทก็คือคุ้มครองชีวิตอยู่ที่ 5 ล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละ 164,500 บาทค่ะ ชำระเบี้ยประกัน 20 ปีนะคะ จะได้รับวงเงินความคุ้มครองที่ 5 ล้านบาทค่ะ และกรณีอยู่ครบอายุสัญญา คุณจะได้รับเงินครบกำหนดสัญญา ถ้าคุณทำทุนประกันที่ 200,000 บาท ในตอนอายุ 99 ปี คุณก็ได้รับ 200,000 บาท แต่ถ้าคุณทำทุนประกันที่ 5 ล้านบาทอะค่ะ กรณีอยู่ครบอายุ 99 ปี คุณก็จะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาที่ 5 ล้านบาทนั่นเองค่ะ แผนเมืองไทย Smart Protection กำหนดให้ทำควบคู่กับแผนประกันอุบัติเหตุอย่างน้อย 1 แผนนะคะ วันนี้กิ๊กจึงจัดแผนสุขภาพเพิ่มเติม เมื่อคุณมีสัญญาหลักแล้วคุณเลือกทุนประกันได้แล้วว่าคุณต้องการทำทุนประกันที่ 200,000 บาท หรือ 5 ล้านบาท หรือว่าหากคุณต้องการทุนประกันจำนวนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านเป็นต้นนะคะ ก็สามารถสอบถามกิ๊กมาได้นะคะ เพิ่มเติมว่าหากต้องการทำทุนประกัน 2 ล้านบาท เบี้ยประกันเท่าไหร่คะคุณกิ๊กคำนวณให้หน่อยนะคะ แจ้งเพศแจ้งอายุกับกิ๊กมาได้ค่ะ และต่อมาเป็นแผนประกันที่เสริมเข้ามานะคะ แผนที่ 1 ที่กิ๊กแนะนำนั่นก็คือแผนประกันอุบัติเหตุเริ่มต้นแผนที่ 1 นะคะ จะคุ้มครองทุนประกันชีวิตเพิ่มเติมอีก 100,000 บาท กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และมีความคุ้มครองอุบัติเหตุเพิ่มมาเพิ่มอีก 15,000 บาทต่อครั้งค่ะ และแผนที่ 2 ที่กิ๊กจะแนะนำนั่นก็คือแผน TPD กรณีทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร เคสที่เกิดทุพพลภาพนะคะกิ๊กยกตัวอย่างเคสนี้ หากทำทุนประกัน 1 ล้านบาท และหากผู้เอาประกันต้องทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรไม่สามารถทำงานได้นะคะ ก็จะได้รับเท่ากับทุนประกันนั่นก็คือ 1 ล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันของตัวแผน TPD นี้นะคะ ทุน 1 ล้าน เบี้ยประกันปีละ 640 บาทค่ะ และต่อมากิ๊กเพิ่มเติมให้นะคะ ให้เป็นแผนประกันสุขภาพที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ กิ๊กทำเป็นแผนความคุ้มครองกรณีเป็นผู้ป่วยนอก ซึ่งเรียกว่า OPD แผนเหมาจ่ายต่อปีนะคะ กรณี OPD หมายถึงกรณีที่คุณนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ต้องไปหาหมอ ปรึกษาหมอ เข้ารับการรักษารับยาแล้วกลับบ้านแบบไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแบบนี้เรียกว่าผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยนอกกิ๊กให้ทำวงเงินอยู่ที่ 30,000 บาทต่อปีนะคะ ทยอยใช้ไปนะคะ แล้วก็พอเป็นปีใหม่นะคะ ก็เริ่มวงเงินใหม่นะคะ คุณก็จะมีวงเงิน 30,000 บาทต่อปีนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปี เพียงแต่จำกัดว่าในแต่ละปีคุณจะมีวงเงินที่ได้รับการความคุ้มครองค่ะสำหรับกรณีผู้ป่วยนอกอยู่ที่ปีละ 30,000 บาทนะคะ เบี้ยประกันของเพศชายอายุ 48 ปี จะอยู่ที่ปีละ 18,702 บาทค่ะ และอีกแผนหนึ่งค่ะ ที่กิ๊กอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนั่นก็คือแผน CI Perfect Care นะคะ คุ้มครอง 36 โรคร้ายแรงนะคะ ตัวนี้เรียกว่าแผนประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ จะจ่ายเงินให้เมื่อตรวจพบว่าเป็นโรคใดโรคหนึ่งนะคะ ที่เป็นโรคร้ายแรงตามรายชื่อ 36 โรคร้ายแรงนะคะ ซึ่งจะมีเงื่อนไขในการจ่ายนั่นก็คือ หากตรวจพบระยะเริ่มต้นบริษัทประกันจ่ายให้ 25% ของจำนวนเงินเอาประกันหรือทุนประกันนะคะ ระยะกลางจ่าย 50% แล้วก็ระยะสุดท้ายระยะร้ายแรงนะคะ ก็จะจ่ายให้ 100% ของทุนประกันเคสนี้ที่ทำแผน CI Perfect Care คุ้มครอง 36 โรคร้ายแรงนะคะ อยู่ที่ทุนประกัน 1 ล้านบาทนะคะ หากตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรงโรคใดโรคหนึ่งใน 36 โรคร้ายแรงตามรายชื่อนะคะ ก็นะคะเบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละ 14,080 บาทค่ะ โดยสรุปแล้วแผนที่กิ๊กจัดในวันนี้ของเคสคุณผู้ชายอายุ 48 ปีในวันนี้นะคะ สัญญาหลักประกันชีวิตนั่นก็คือแผนเมืองไทย Smart Protection 99/20 คุณลองเลือกดูว่าจะทำทุนประกันเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเป็นสัญญาเพิ่มเติมนั่นก็คือสัญญาสุขภาพนะคะ และสำหรับเคสในวันนี้นะคะกิ๊กยกตัวอย่างคุณลูกค้าต้องการทำทุนประกันชีวิตที่ 5 ล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันรวมก็ตกอยู่ที่ปีละ 253,565 บาทค่ะ โดยตัวสัญญาเพิ่มเติมอะค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มได้อีกนะคะ หรือว่าเลือกลดทอนออกไปก็ได้นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกิ๊กได้นะคะ แจ้งเพศนะคะ แจ้งปีพศเกิด แล้วก็แจ้งความคุ้มครองมาได้ค่ะ สแกน QR code ด้านข้างนี้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมานะคะ กิ๊กจะเป็นคน ตอบรายละเอียดเองทุกเคส หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ กิ๊กจะมาทยอยตอบคำถามให้ค่ะสำหรับตัวอย่างแผนที่กิ๊กจัดนำเสนอในวันนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าทำทุน 5 ล้าน บวกประกันสุขภาพทุกอย่างที่กิ๊กเสนอในเคสในวันนี้นะคะ เบี้ยประกันของเพศชายอายุ 48 ปี เบี้ยประกันรวมจะอยู่ที่ปีละ 153,565 บาท ตัวสัญญาหลักสัญญาประกันชีวิตเบี้ยประกันคงที่ส่วนสัญญาเพิ่มเติมตัวสุขภาพต่างๆเบี้ยประกันก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้น นี่เป็นตัวอย่างของการทำแผนประกันสุขภาพแบบสามัญนะคะ เบี้ยประกันก็จะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ เบี้ยประกันสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ ตัวสัญญาหลักก็คือเป็นสัญญาประกันชีวิตนะคะ บวกสัญญาประกันสุขภาพ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 25,000 บาทค่ะ เมื่อรวมกับสัญญาประกันชีวิตแล้วไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ สามารถนำไปยื่นลดหย่อนภาษีได้ นี่เป็นตัวอย่างของการทำประกันสุขภาพแบบสามัญนะคะชำระเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ และอีกแบบหนึ่งหากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสนใจในการทำประกันแบบควบการลงทุนหรือที่เรียกว่า Unit Link นะคะ กิ๊กมีคลิปสรุปแยกออกมาต่างหากด้วยค่ะ ในการทำ Unit Link จุดเด่นนั่นก็คือคุณชำระเบี้ยประกันคงที่นะคะ โดยเบี้ยประกันอาจจะสูงกว่าแบบสามัญนะคะ ตั้งแต่ปีแรกนะคะ แต่คุณสามารถบริหารจัดการเบี้ยประกันนะคะกำหนดได้ค่ะว่าคุณจะวางแผนชำระเบี้ยประกันเป็นระยะเวลากี่ปีนะคะ แล้วก็วางแผนร่วมกับกิ๊กค่ะกิ๊กจะทำเบี้ยประกันให้นะคะ อย่างเคสนี้นะคะ ลูกค้าต้องการดูเบี้ยประกันแบบ Unit Link ด้วยนะคะ ที่วางแผนเบื้องต้นให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่สรุปเป็นแผน Unit Link นะคะ ก็จะได้รับความคุ้มครองเหมือนกันนะคะ จ่ายเบี้ยประกันเป็นปีละ 1 ล้านบาทนะคะ แต่จ่ายไปจนถึงอายุประมาณ 66 ปีนะคะ แล้วก็หยุดชำระเบี้ยนะคะ ความคุ้มครองสุขภาพต่างๆ ก็จะได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องยาวไปจนถึงอายุ 99 ปีค่ะ นี่เป็นรูปแบบในการทำประกันควบการลงทุนที่เรียกว่า Unit Link นั่นเองค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ไม่ว่าจะทำแบบสามัญนะคะ เบี้ยประกันปรับเพิ่มขึ้น หรือว่าแบบ Unit Link ที่เบี้ยประกันคงที่ทุกปีนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะสำหรับในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์มาถึงตอนนี้ วันนี้กิ๊กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ